จะมีแบบนโยบายที่เด็ดมากๆ แต่พอเปิดมา แจกหนึ่งล้าน แจกทุกวัน ถามแค่นี้ มึงคิดได้แค่นี้หรอ คือผมอายุสิบแปดนะครับ เลือกตั้งครั้งแรก ไม่คิดว่าเพื่อไทยจะตกต่ำในการคิดนโยบายขนาดนี้ อยากให้คิดเยอะๆก่อนที่จะเลือกพรรคนี้ เราไม่ได้บอกว่าเออพรรคนี้มันแย่ยังไง แต่ผมรู้สึกว่าไม่อยากสนับสนุนนโยบายนี้มากที่สุดเลย กับอีนโยบายหนึ่งหมื่นกูยังไม่อยากจะด่าขนาดนี้เลยเนาะ
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นโยบายเพื่อไทยเปิดมาละ กูก็นึกว่าจะแบบมีนโยบายแบบเด็ดจริงๆที่แบบเด็ดมากๆ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเพื่อไทยอ่ะ ตั้งแต่ไทยรักไทยก็จะน่าจะมีแบบนโยบายที่เด็ดมากๆ แต่พอเปิดมา แจกหนึ่งล้าน แจกทุกวัน ถามแค่นี้ มึงคิดได้แค่นี้หรอ คือผมอายุสิบแปดนะครับ เลือกตั้งครั้งแรก ไม่คิดว่าเพื่อไทยจะตกต่ำในการคิดนโยบายขนาดนี้ อยากให้คิดเยอะๆก่อนที่จะเลือกพรรคนี้ เราไม่ได้บอกว่าเออพรรคนี้มันแย่ยังไง แต่ผมรู้สึกว่าไม่อยากสนับสนุนนโยบายนี้มากที่สุดเลย กับอีนโยบายหนึ่งหมื่นกูยังไม่อยากจะด่าขนาดนี้เลยเนาะ แต่ว่าครั้งนี้มึงแจกหนึ่งล้านทุกวัน ซึ่งเก้าคนก็เก้าล้าน แล้วถ้าซึ่งเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจริงๆแล้วอยู่ครบวาระสี่ปี งบประมาณที่จะเสียไปกับนโยบายนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ซึ่งเยอะมาก เยอะจริงๆ แทนที่มึงจะเอาเงิน หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทเนี่ย ไปทำอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ฟรีบ้าง หรือจะเป็นรถไฟฟ้าบ้าง ที่มึงพยายามจะผลักดันนั่นน่ะ มึงเอาเงินพวกนั้นไปทำดีกว่าไหม แทนที่จะเอาเงินมาโปะ อะไรอย่างนี้ ซึ่งถามว่ามันกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไหม <laughs> ไม่หรอกแล้วไอ้คนที่จะมาเถียงด้วยว่า คนหนึ่งคนสามารถทำให้เศรษฐกิจดีได้ มึงโง่ชิบหายเลยค่ะ หนึ่งคนไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ ถึงจะมีเก้าคนในหนึ่งวันนะคะ ก็ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ค่ะน้อง นี่เหรอวะ พรรคที่เขาเคลมว่าเป็นพรรคที่เด่นเรื่องเศรษฐกิจและเพือกลากหญ้า สามสิบบาทดี กูเห็นอยู่นโยบายเดียวที่ดีตอนนี้ อย่างอื่นยังไม่เห็นอะไรที่เป็นรูปธรรม ซึ่งกูคาดการณ์ว่านางจะได้ที่สี่ในการเลือกตั้งในครั้งนี้ อาจจะได้ที่สามถึงที่สี่ เพราะนโยบายกูรู้สึกว่าขายฝันที่สุด สวัสดีครับ อาจจะมาดึกนิดนึง แต่ว่าพรุ่งนี้มีวันสำคัญ พรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกรานะครับ ที่ระยองนี้จะมีงาน เดินรณรงค์เห็นชอบการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับผม กำหนดการแรกนะครับ เริ่ม สิบหกนาฬิกาสามสิบ ถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นะครับ จะเป็นการ sound check นะครับว่าชาวระยองเห็นชอบอย่างไรกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ หรือการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มเดินนะครับผมตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบ จนถึง สองทุ่มนะครับผม แต่ว่าเดินไปไหนนั้นต้องเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่ Star ในบาซ่านะครับ เจอกันครับผม